เคยสงสัยกันไหมครับว่าเรื่องการเมืองที่ดูเหมือนจะไกลตัวมากๆเนี่ยทำไมมันถึงส่งผลกระทบกับเงินในกระเป๋าของเราได้โดยตรงเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาลองไขปริศนานี้กัน มาดูกันว่าเกมอำนาจทางการเมืองที่ซับซ้อน กับปัญหาปากท้องที่เราเจอกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันเชื่อมกันได้ยังไง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยเป็นความรู้สึกร่วมกันของหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับที่ว่า เอ๊ะทำไมของมันแพงขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะ แต่เงินเดือนหรือรายได้ของเราเนี่ยกลับไม่ขยับตามเลย เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เกี่ยวกับการเมืองซ่อนอยู่ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าจะเจ็บที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องเงินเฟ้อกับค่าแรง ซึ่งเป็นหัวใจของปัญหาเศรษฐกิจที่กระทบกับพวกเราทุกคนแบบเต็มๆ โอ้โห ภาพนี้มันชัดเจนมากเลยนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเงินเฟ้อมันพุ่งเอาของทุกอย่างรอบตัวเราแพงขึ้นหมดเลย แต่อีกด้าน กราฟค่าแรงกลับนิ่งสนิท แทบไม่ขยับเลย พอสองอย่างนี้มันวิ่งสวนทางกันแบบนี้ ผลลัพธ์ก็คืออะไรล่ะครับ ก็คือชีวิตที่มันลำบากขึ้นอย่างที่เราท่านๆรู้สึกกันอยู่นี่แหละ สิ่งที่มันลดลงไปจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าอำนาจซื้อครับ พูดง่ายๆก็คือเงิน 1,000 บาทวันนี้ ซื้อของได้น้อยกว่าเงิน 1,000 บาทเมื่อปีที่แล้วเยอะเลย แล้วนี่แหละครับคือตัวการที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำงานหนักเท่าเดิมนะ หรือบางทีหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ทำไมชีวิตมันดีขึ้นยากจัง เอาละครับ พอเราเห็นผลกระทบทางเศรษฐกิจกันแล้ว คราวนี้เราจะย้อนกลับไปดูที่ต้นตอทางการเมืองกันบ้าง ว่ามันมีเกมอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ คือถ้าจะให้เข้าใจเกมนี้เนี่ยเราต้องมองย้อนกลับไปดูภาพการเมืองไทยหลังปี 2557 ครับ ซึ่งมันแบ่งได้เป็น 2 ช่วงใหญ่ ๆ เลย ช่วงแรกคือยุคที่ทหารเข้ามาควบคุมทุกอย่างเบ็ดเสร็จทำให้การเมืองภายนอกอาจจะดูนิ่งๆนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับการจำกัดสิทธิบางอย่าง จากนั้นก็ค่อยๆ เปลี่ยนผ่านมาเป็นยุคกึ่งประชาธิปไตย ที่ถึงแม้จะมีการเลือกตั้งแล้ว แต่ก็ยังมีกลไกพิเศษอย่างวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆในการเลือกนายก และในเกมการเมืองแบบนี้เราก็มักจะได้ยินคำว่าการดูดสสกันบ่อยๆเลย มันคืออะไร มันก็คือกลยุทธ์สำคัญของกลุ่มอำนาจเดิมนี่แหละครับ ที่ใช้ในการรวบรวมเสียงสนับสนุนในสภาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสร้างความได้เปรียบ แล้วก็ควบคุมทิศทางการเมืองให้เป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการนั่นเอง แล้วเกมแบบนี้มันส่งผลอะไรกับเราโดยตรงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ มันทำให้ทางเลือกของประชาชนตอนไปเลือกตั้งเนี่ย มันน้อยลงไปโดยปริยาย นโยบายที่ออกมาก็อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจน ไม่ตรงไปตรงมา เพราะต้องมีการต่อรองผลประโยชน์กันภายในกลุ่มอำนาจต่างๆ ซึ่งสุดท้ายแล้ว แม้รัฐบาลจะดูมีเสถียรภาพ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำงานเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่อย่างแท้จริงก็เป็นได้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าเกมการเมืองแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมีกติกาบางอย่างที่ถูกออกแบบและวางรากฐานเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และนี่แหละครับคือกติกาข้อที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งเลย การที่วุฒิสภาซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง กลับมีอำนาจในการร่วมตัดสินใจเลือกผู้นำประเทศ นี่คือกลไกที่ทำให้เสียงของประชาชนจากการเลือกตั้ง อาจจะได้ไม่ได้ถูกสะท้อนออกมาอย่างเต็มที่100%แล้วคำถามคือใครล่ะครับ คือคนที่อยู่เบื้องหลัง การวางกติกาพวกนี้ ชื่อที่มักจะถูกพูดถึงเสมอก็คือคุณมีชัย ฤชุพันธุ์นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการออกแบบโครงสร้างกฎหมายและการเมืองไทยมาอย่างยาวนาน คือเรียกได้ว่าเป็นสถาปนิกคนสำคัญของระบบที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละครับ วลีนี้น่าจะสะท้อนภาพความรู้สึกของผู้คนจำนวนมากต่อผลลัพธ์ของระบบการเมืองแบบนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ พี่กินไวน์แต่น้องยังกินนม มันคือภาพของความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนมาก ที่กลุ่มคนที่มีอำนาจเนี่ยเข้าถึงผลประโยชน์และชีวิตที่ดีได้ง่าย ๆ ในขณะที่คนทั่วไปยังต้องดิ้นรนกับปัญหาพื้นฐานในชีวิตประจำวันอยู่เลย เอาล่ะครับมาถึงตรงนี้เราจะมาเชื่อมโยงจุดทั้งหมดเข้าด้วยกัน ให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่าไอ้เรื่องการเมืองที่ดูซับซ้อนเนี่ยสุดท้ายแล้วมันเดินทางมาถึงปากท้องของเราได้ยังไง เรามาลองไล่เลียงเส้นทางจากเกมการเมืองไปสู่จานข้าวของเรากันดูนะครับ จุดเริ่มต้นเลยคือเมื่อการเมืองมันไม่นิ่ง มันมีความขัดแย้ง แล้วก็มุ่งเน้นไปที่การต่อสู้เพื่อรักษาอำนาจ มันก็สร้างความไม่แน่นอนครับ พอไม่แน่นอนปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคือนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นครับ พอไม่มีการลงทุนใหม่ๆ เศรษฐกิจมันก็ไม่โตหรือโตช้ามาก และท้ายที่สุดแล้วคนที่รับผลกระทบไปเต็มๆ ก็คือประชาชนทุกคนนั่นแหละครับ แต่ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดๆนะครับว่า การเมืองอาจจะไม่ใช่สาเหตุโดยตรงเพียงอย่างเดียวของเงินเฟ้อ แต่มันสร้างสภาวะแวดล้อมที่ทำให้ปัญหาปากท้องของผู้คนไม่ถูกให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ทำไมนะครับ ก็เพราะว่าสมาธิและทรัพยากรส่วนใหญ่มันถูกทุ่มไปกับการรักษาอำนาจทางการเมืองซะหมด และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปและคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ว่าท้ายที่สุดแล้วอำนาจทางการเมืองที่เราเห็นกันอยู่นี้ มีไว้เพื่อใครกันแน่ แก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันชี้ไปที่จุดเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือการเมืองได้กลายเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงและรักษาอำนาจของคนเพียงบางกลุ่ม ซึ่งบ่อยครั้งเป้าหมายในการพัฒนาประเทศและแก้ไขปัญหาให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยกลับถูกมองข้ามไป และนั่นก็คือคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ เมื่อโครงสร้างทางการเมืองถูกออกแบบมาในลักษณะนี้ ผลประโยชน์สูงสุดมันตกอยู่ที่ใครกัน และประชาชนอย่างเราๆล่ะอยู่ตรงไหนของสมการนี้อำนาจนี้สรุปแล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อใครกันแน่